ไปแล้ว สวัสดีครับโคตรจักรวาลสุดสัปดาห์ช่วงที่หนึ่งประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เช่นเคยลูกุสวัสดีรัฐเช่นเคยนะครับ ทุกวันนะครับทางน้องสี่ชแนล และเวลาเสาร์จันทร์ถึงวันเสาร์ก็จักรวาลคู่คุยนะครับ และวันที่ทุกที่ช่างเอ่อเยอะช่องและจังหวัดนะครับติดตามชมกันนะครับ ติดตามชมกันนะครับข่าวแรกวันนี้นะครับ คือดูเจ๋สุกเจ๋งค่ะ แล้วก็ดูจริงๆเลยแอบเข้าจักรวาลข่าวว่ากำลังใจ หากวันนี้มกราของโคตรจักรวาลนะครับสากลวันจันทร์พรุ่งนี้แล้วก็สั่งจันทร์หน้าสากลและก็สิ่งเหล่านี้สวัสดี